สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็พามาชมวิวนะครับ วิวนี้อยู่ที่บ้านนาตาลนะครับผม อยู่ที่บ้านนาตาลตำบลนาตาลอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับ วิวสวยมากเลยครับผม ทิวเขาภูพาน ท้องทุ่งนาเขียวชอุ่มครับผม ตรงนี้ก็คือทางเพื่อที่จะ ไปที่ใบเสมาโบราณนะครับผม ทางไปเสมาโบราณนั้นค่อนข้างที่จะ คดเคี้ยวนะครับ ค่อนข้างที่จะคดเคี้ยว มากเลยนะครับผม นู่นนะครับดูสิครับ คดเคี้ยวเป็นงูปิ้งเลยครับเป็นปิ้งงูเลยครับ กว่าจะถึงเสมาโบราณนะครับผม เนี่ยครับผมวิวสวยมากเลยนะครับ วิวสวยมากแล้วก็ ถนนดูสิครับ ค่อนข้างที่จะคดเคี้ยวมากเลยนะครับ ถนนก็คดเคี้ยว ขับรถก็ต้องระวังด้วยนะครับถึงแม้จะเป็น มอเตอร์ไซค์ก็ต้องระมัดระวังสำหรับผู้ไม่ชำนาญ อาจจะ หล่นตกถนนได้นะครับผม อาจจะตกถนนได้นะครับ นี่ก็ ชาวนาก็กำลังเดินอยู่ครับผม ชาวนาเขาก็กำลังเดินอยู่นะครับ ครับผม ชาวนาเขาก็กำลังกลับจากนานะครับ เนี่ยครับผมทางที่ ค่อนข้างคดเคี้ยวนะครับ ค่อนข้างคดเคี้ยวสักทีเดียว เพิ่งดำก็มีนะครับผม เพิ่งจะดำก็มีนะครับ เพิ่งจะดำก็มีนะครับ เนี่ยครับผม ทางค่อนข้างที่จะคดเคี้ยวมากเลยนะครับ ต้อง ค่อยๆขับนะครับ ค่อยๆขับมอเตอร์ไซค์นะครับ ค่อยๆขับตัวนี้ก็มี คลองนะครับผม เนี่ยครับผม ก็มีถนน คดเคี้ยวมากเลยนะ เหมือนกับงูเลยนะครับเนี่ยชาวนาครับผม เนี่ยครับผมชาวนานะครับ ก็กำลังตัดหญ้าอยู่ครับผม กำลังตัดหญ้าอยู่ครับ กำลังตัดหญ้าอยู่ครับผม โอ้ตัดหญ้าบ่ โอ้โหบ่หญ้าดกเนาะ หญ้ากับข้าวซ้ำๆเดียว ป้ากระกระดอ พลึก
ไปมาเนาะ
ลายจน อันนี้ว่านเอาบ่
เอา
อ๋อ ยอดเอาเนาะ ทักทายครับ ทักทายชาวบ้านครับผม เขากำลังตัดหญ้าครับผม กำลังตัดหญ้าครับ นี่จะถึงแล้วนะครับ จะถึงแล้วครับผม นกเอี้ยงครับ นกเอี้ยงเขาก็ กำลังจับคู่กันนะครับผม อันนี้เพิ่งดำเสร็จนะ อันนี้เพิ่งดำเสร็จนะครับ อันนี้เพิ่งดำเสร็จนะครับ ก็มี ชาวบ้าน เขา กำลังกลับจากนาครับผม อันนี้เราก็ มานะครับผม มาถึงสะพานแล้วนะครับ มาถึงสะพานแล้ว มาถึงสะพานแล้วนะครับ มาถึงสะพานเรียบร้อยนะครับผม มาถึงสะพานเรียบร้อย เนี่ยครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ นี่ก็ มี ดอก เฟื่องฟ้านะครับ มีเฟื่องฟ้ามีลำห้วย ธรรมชาติสวยงามกับผมข้างหลังเป็นภูพานครับ ข้างหลังเป็นภูพานครับผม ข้างหลังก็เป็นภูพานนะครับ ตัวนี้ก็เป็น สะพานนะครับผม สะพานเพื่อที่จะข้ามไปอีกฝั่งคลองอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม เนี่ยครับผมหญ้า หน้าฝนนี่ช่างสวยงามเหลือเกินนะครับผีเสื้อน้อยๆ แมลงก็บินกันให้ว่อนเลยนะครับผม แมลงก็บินกันให้ว่อนเลยนะครับเนี่ยคือธรรมชาตินะครับผม ไม้นี้ก็ค่อนข้างผุแล้วไม่ใช่ค่อนข้างนะครับ ผุแล้วนะครับผมอันนี้ก็คือสะพานนะครับ สะพานครับผม สะพาน เป็นทุ่งนาก็สวยงามครับผม เนี่ยครับผมภูพานนะครับ วันนี้ เมฆค่อนข้างที่จะ ครึ้มนะครับครึ้มนะครับผม เมฆค่อนข้างที่จะครึ้ม นะครับก็ ดูสิครับท่านผู้ชม ก็เสียงกบเสียงเขียดก็ร้องนะครับ เนี่ยครับข้าวครับ อันนี้ลักษณะแบบนี้คือข้าวดำมาแล้วนะครับ เป็นข้าวดำนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ ชาวนาบางท่านก็กำลัง ดำนาอยู่ครับผม และนี่ก็เป็นอีกทุ่งนานะครับนี่ก็เป็นนาดำนะครับ เป็นนาดำนะครับผมที่บ้านนาตาลนะครับผม เนี่ยครับผม เนี่ยครับ เนี่ยครับผม สะพานรักนาตาล <laughs> สะพานรักนาตาลนะครับผม ก็ เป็นสะพานไม้นะครับ ท่านที่มีน้ำหนักเยอะก็ต้องระมัดระวังในการเดินข้ามสะพานด้วยนะครับ เพราะว่า ไม้ผุแล้วนะครับ เนี่ยครับผมเพจออกมาแล้วก็นะไม้ก็ผุแล้วนะครับ ต้องระมัดระวังในการเดินด้วยนะครับผม ก็ต้องระมัดระวังในการเดินนะครับ เนี่ยครับผม ทางเดินนะครับ นี่คือทางเดินไปที่ เสมา ผมพามาดูแล้วข้างหนึ่งนะครับอันนั้นเป็นหน้าแล้งนะครับ ปลายหน้าหนาวนะครับปลายหน้าหนาว ปลายหน้าหนาวเข้าหน้าร้อนแต่นี่ประมาณ กลางฤดูฝนแล้วนะครับผม มากลางฤดูฝนแล้วนะครับผม ดูสิครับท่านผู้ชม ทางเดินนะครับ ทางเดินครับผม ปกติถ้าไม่อยากเดินก็มีถนนนะครับ มีถนนเข้าไปถึง ตรงเสมา หินโบราณนะครับ แต่ว่าถ้า ขี่มอเตอร์ไซค์หรือขับรถยนต์เข้าไปมันก็ไม่ได้บรรยากาศในการชม นะครับไม่ได้บรรยากาศในการชมนะครับ เราต้องมาเดินชมบรรยากาศครับผม เดินชมบรรยากาศครับ เดินชมบรรยากาศทุ่งนานะครับ เนี่ยครับผม สวยงามครับท่านผู้ชม สวยงามมากนะครับ แล้วก็มีบ้านเรือน ชาวบ้านก็ มีเป็นหย่อมๆก็เป็นทุ่งนานะครับ ชาวบ้านเดี๋ยวนี้ เขานิยม มาที่ ทุ่งนากันครับผม ครับเดี๋ยวสลับให้ดู เนี่ยครับผมข้างหลังก็ เป็นทุ่งนานั้นเลยครับ ข้างหลังก็เป็นทุ่งนาทั้งนั้นเลยนะครับผม เป็นทุ่งนาทั้งนั้นเลยนะครับ เขียวขจีสวยงามครับผมเดี๋ยวให้ดู ด้านหน้าต่อครับผม มาตอนนั้นหนาว นะครับมาตอนนั้นหนาวแต่ตอนนี้ มีแต่น้ำครับผม เนี่ยครับผมข้าวก็ได้น้ำได้ปุ๋ยก็ เขียวขจีครับผมอันนี้ก็ เพิ่งจะดำนะครับลักษณะแบบนี้ดำได้ไม่นานนะครับเพิ่งงอกขึ้นมา ครับผมแล้วก็มีเถียงนาด้วยนะ มีกระต๊อบมีเถียงนาด้วย นะครับ ตรงนี้ก็ดินดำน้ำชุ่มครับผม ดินดำน้ำชุ่มแล้วก็ ทำให้ ต้นข้าวนั้นเขียวสวย นะครับผม เขียวสวยครับผมนี่ก็ขึ้น สะพานอีกครั้งหนึ่งครับ เนี่ยครับคือกล้านะครับ กล้า นะครับเนี่ยครับผม ขึ้นมาตรงที่สะพาน มานั่งทอดมานั่งจิบกาแฟเอากาแฟมา ก็ได้นะครับมานั่งชมบรรยากาศครับผมมาชิลเอาท์นะครับ ชมบรรยากาศชิลเอาท์กันนะครับ เนี่ยครับผม หญ้าค่อนข้างที่จะเยอะนะ หญ้าค่อนข้างที่เยอะนะครับ เห็นไหมตรงลุ่มๆนั้นก็ เขาก็จะเขียวเพราะว่าเขาได้น้ำดีแต่ตรงข้างบนนู้น ตรงดอนๆมันก็ไม่ค่อยเขียวนะครับก็จะเหลืองๆหน่อย นะครับก็จะเหลืองๆหน่อยนะครับ เนี่ยครับผมข้างบนนี่ก็จะสูง เนี่ยครับข้างล่างนี่ก็จะต่ำเนี่ยครับผมเพิ่งดำได้ไม่นานนะครับ เพิ่งดำได้ไม่นานนะครับ แต่ว่าหญ้าต่างๆก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะ หญ้าต่างๆขึ้นมาเยอะมากๆแล้วโอ้โห ตรงนี้เขียวมากเลยครับผม โอ้โห ตรงนี้เขียวมากเลยโอ้เขาระบายน้ำออกมานะครับ ระบายน้ำออกมา โอ้ โอ้ตรงนี้ทำก่อนเพื่อนนะครับเนี่ย ครับ ตรงนี้ทำก่อนเพื่อนนะครับ เนี่ยครับผม เขียวขจีมากเลยครับท่านผู้ชม เขียวขจีสวยงามมาก อยากให้ท่านที่อยู่กรุงเทพนะครับหรืออยู่ ในเมืองนะครับมาดูบรรยากาศ บ้านนอกครับผม มาดูบรรยากาศชนบทครับผม เนี่ยครับนี่ก็เป็น ท่อที่ รับน้ำมาจากข้างบน ลงมาข้างล่างครับผม สมัยโบราณไม่มีท่อครับสมัยโบราณต้องใช้ไม้ไผ่ เจาะนะครับ แล้วก็ทำเป็น ท่อระบายน้ำครับผม แล้วก็ ตรงที่ผมพามาดูนี่ก็ มาตรงโบราณสถานดอนหินหลักนะครับ โบราณสถานดอนหินหลัก ตรงนี้มี เสมาโบราณนะครับ ใบเสมาโบราณครับผม เป็น โบราณสถานนะครับ ผมเคยพามาดูตอน หน้าหนาวแล้วนะครับตอนนี้มาดู ให้หน้าฝนนะครับ มาดูที่หน้าฝนนะครับเนี่ยครับผม เนี่ยครับ ก็จะนอนอยู่แบบนี้นะครับผม เนี่ยครับผมเสมาโบราณครับผม เนี่ยครับ เนี่ยครับ สูงใหญ่แล้วก็แตกแล้วครับ หินครับผม สูงใหญ่ ถ้าเกิดว่าไม่แตกถ้าเกิดว่า ตั้งไว้จริงก็ ถือว่าสูงมากเลยนะครับ ถือว่าสูงมากเลยนะ เนี่ยครับผม เนี่ยครับผมอันนี้ก็คือฐานนะครับ ตัวนี้ก็คือฐานตัวนี้ก็คือ ตัวใบเสมาครับผม เนี่ยครับผมที่ฐานแล้วก็ที่ตั้งเนี่ยครับที่ตั้งใบเสมาครับผม แล้วทีนี้ก็ด้วยการเวลาผ่านไปก็ทำให้เสมานั้นล้มแตกนะครับผม ทำให้เสมานั้นล้มแตกนะครับ ครับผม แล้วก็ อันนี้ยังตั้งไว้อยู่นะครับผม อันนี้ เป็น ขุยก็คือเป็นรังของ จิ้งกุ่งนะครับจิ้งกุ่งหรือจิ้งล้อนะครับผมเนี่ยครับผม เนี่ยก็คือ ใบเสมาโบราณนะครับ ใบเสมาโบราณครับผมอันนี้ก็คือตั้งอยู่นะครับ ตั้งอยู่นะครับทำจากหินนะครับ หินเอาหินแกะสลักนะครับ เป็นใบเสมาครับผม ตามหินแกะสลัก ทำเป็นใบเสมานะครับ เนี่ยครับผม อันนี้ก็คือทางที่ผมมาที่แรกนะครับ เพราะว่าถ้ามาทางนี้มันไม่ได้บรรยากาศ มันไม่ได้บรรยากาศผมก็เลยต้องมาทาง สะพานเนี่ยครับผม ใบเสมานะครับผม ใบเสมาโบราณนะครับ ก็แสดงว่าตรงนี้เป็นวัดโบราณ เราเป็นเขตอุโบสถนะครับ เป็นเขตอุโบสถ เป็นที่ทำสังฆกรรมเป็นที่บวชนาคเป็นที่รับกฐินนะครับผม ถึงได้มีใบเสมานะครับ เนี่ยครับผม เนี่ยครับ เนี่ยครับผมใบใหญ่มาก นะครับเนี่ยครับหัก ถ้าไม่หักนี่โอ้โหคงจะ สวยน่าดูเลยนะครับ เขตสังฆกรรมเขตสีมานะครับผม เขตสีมานะครับเป็นพุทธสถานเก่านะครับผม เป็นพุทธสถานเก่านะครับ ดูสิครับท่านผู้ชม ใหญ่ขนาดไหนครับผม ใหญ่มากเลยนะครับ ใหญ่มากดูสิครับเนี่ย ผมว่ามันเกือบ2 เมตรเชียวนะ เนี่ยครับผมใบเสมาโอ้ย ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ โอ้โห คนโบราณก็ช่าง มีศรัทธามีวิริยะมีความเพียร ในการที่จะรังสรรค์นะครับ รังสรรค์ทำใบเสมานะครับผม ตรงนี้ก็เป็นที่ บูชาสักการะนะครับ บางคนบางท่านก็มาขอหวยครับผมก็มีคนได้นะ มีคนได้แต่ว่า ผมขออนุญาตเจ้าที่นะครับผมขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ในที่นี้ ขออนุญาตมาถ่ายทำครับผม ขออนุญาตมาถ่ายทำ วิดีโอเพื่อให้ประชาชนได้รู้ได้ทราบว่า สถานที่นี้เคยเป็นสถานวัดโบราณนะครับผม ดูสิครับท่านผู้ชม ดูสิครับแล้วก็มีไผ่เหลืองนะครับ ไผ่เหลืองแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น เสมานะครับผม เป็นเสมานะครับ เป็นเสมาถ้าเกิดท่านผู้ชม ตาดีก็หาดูเองนะครับใกล้หวยออกแล้วนะครับผม ก็ ขออนุญาตมาถ่ายทำครับผม ขออนุญาตมาถ่ายทำ เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชม ได้รู้สถานที่โบราณนะครับผม ไม่ได้มาลบหลู่ไม่ได้มารบกวนนะครับ มาเพื่อที่จะมา ชื่นชม เพื่อให้ประชาชนได้ เห็นสถานที่โบราณโบราณสถานโบราณวัตถุครับผม อันนี้ก็เป็นกอหน่อไม้นะครับ เป็นกอหน่อไม้ก็มีชาวบ้าน มากวาดมาอะไรกันอยู่ครับผมหน่อไม้ก็ออกเยอะนะครับผมเนี่ยครับผมหน่อไม้ออกเต็มเลย เป็นหน่อไม้ไผ่อะไรไม่ทราบหน่อไม้ไผ่ป่ามั้ง นะครับออกเต็มเลยนะครับเนี่ยครับ เป็นโบราณสถานนะครับชาวบ้านก็ มาเอาไปบ้างนะครับก็มีมาบ้างนะครับ ครับผมหน่อไม้ก็เยอะนะครับผม เนี่ยครับผมหน่อไม้เยอะมากเลย นะครับผมหน่อไม้เยอะมาก และนี่ก็อีกเสาหนึ่งครับผม เนี่ยเป็นวัดโบราณครับผม เป็นวัดโบราณนะครับ เป็นวัดโบราณครับผม และตรงนี้ก็มีเถียงนาชาวบ้านด้วยนะ มีเถียงนาชาวบ้านด้วยมีกระต๊อบด้วยนะครับผม โอ้บ้านหลังนู้นถ้าเสร็จก็มาวิวจะสวยมากเลยนะครับอยู่ตรงกลางทุ่งนา อยู่ตรงกลางกึ่งกลางระหว่างหมู่บ้านกับเชิงเขาครับผม บรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับบรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับ เนี่ยครับผม สวยงามมากนะครับ ก็ธรรมชาตินะครับธรรมชาติจัดสรรครับผม ธรรมชาติจัดสรรสวยงามมากเลยนะครับ ก็ ครับผมอันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมนะครับโบราณสถาน ใบเสมาโบราณครับผม ก็เพื่อให้รู้ว่าสถานที่นี้เป็นวัดโบราณเป็นเขตพุทธสถานที่ว่าเขตพุทธสถานเพราะว่ามีใบเสมาเป็นหลักฐานใบเสมานั้นจะต้องอยู่ในวัด บอกเขตแดนของอุโบสถ เพื่อที่สงฆ์นั้นจะได้ทำสังฆกรรมนะครับผมมีบวชนาครับกฐิน เป็นต้นนะครับผมก็ขอขอบคุณ ทั้งท่านนะครับที่ คอยติดตามคอยกดไลค์กดแชร์คอย กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมขอขอบคุณทุกท่านขอจบคลิปนี้ลงแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม